ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับมาพบกันเช่นเคยในรอบค่ำนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินทร์ครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะครับสามารถโทรหาผมได้ครับ วันนี้มีพระมา อ่าไม่กี่รายการครับแต่ว่าได้ใจความแน่นอนครับ รายการแรกผมนำเสนอครับพี่เป็น พระกุนะครับนี่เป็น พระล่วง น่าจะเป็นพระล่วง ลพบุรีนะครับอย่างนี้นะครับ แม่สุโขทัยก็มีนะครับศิลปะแบบนี้ครับ เป็นพระกุเก่าครับ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากครับคราบกุคราบดินยังอยู่ครับ เป็นเนื้อสนิมแดงแน่นอนนะครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ สภาพเก่ามากครับองค์นี้ผม ขอห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบปิดเลยนะครับเป็นรายการที่หนึ่งครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นรายการที่หนึ่งครับต่อไปเป็นรายการที่สองครับเป็น อ่ะ พุทธมามกะนะครับ เป็นเข็มกัดลงยา องค์องค์นี้ผมขอที่สองร้อยบาทแล้วกันเป็นเข็มกัดนะครับ น่าจะเกี่ยวกับ ทางด้านพระพุทธศาสนาเนาะพี่เนาะ มีเข็มกัดแบบนี้แสดงว่าต้องมีการติดใช้มาในสมัยก่อนครับ เป็นรายการที่สองครับต่อไปเป็นรายการที่สามครับมาเป็น หลวงพ่อเงินครับนี่คือไม้โพแกะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่เป็นของเก่าค่อนข้างหายากไม่ค่อยเจอครับ นี่เป็นไม้โพแกะเก่าๆเลยครับ น้ำหนักเนี่ยถ้าขึ้นตาชั่งเนี่ยผมบอกเลยว่าแม้แต่สองมิลเนี่ยเผลอๆจะไม่ติดด้วยนะครับ เบามากครับนี่คือไม้แกะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ คนเจอนี่ผมนำมาไลฟ์เลยนะครับ องค์นี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทใครชอบปิดเลยนะครับเป็นไม้โพแกะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่า หลวงพ่อเงินเนี่ย ปักกิ่งโพไว้นะครับ ที่หน้าอุโบสถนะครับบอกว่าถ้า วัดนี้จะเจริญเนี่ยก็ขอให้ต้นโพเนี่ยโต ไวๆนะครับ แล้วก็ที่เป็นจริงอย่างที่หลวงพ่อเงินตัดไว้ครับก็ต้นโพเนี่ย ใหญ่มากๆครับ คุมหลังคาโบสถ์เลยนะครับก็ตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่า อ่าหลวงพ่อเปลืองเนี่ยทำการทำพิธีตัดนะครับตัด ตัดก็ไม่ได้ครับเอาคนตัดมาตัดก็มีปัญหาครับ ก็ ปรากฏว่าอยู่ๆวันหนึ่งก็ร่วงลงมาเองนะครับนี่คือกิ่งโพนะครับของหลวงพ่อเงินครับองค์นี้ปิดได้เลยนะพี่ มีคนอ่าคนแก่นะเอากิ่งโพไปทำฟืนนะครับมีนะครับเขาว่าตัวพองทั้งตัวเลยครับแม่ เอาไปทำฟืนแล้วก็เอาไปเผาถ่านครับเอากิ่งโพไปเผาถ่านของหลวงพ่อเงินครับ องค์นี้สวยมากพี่ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับเป็น ในผมดูเป็นขี้ตาเนี่ยน่าจะเป็น สี่ชายนะครับ น่าจะเป็นสี่ชาย ใครชอบองค์นี้ปิดเลยนะพี่องค์นี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ เมื่อวานนี้มี เอฟ ซี หลายท่านไม่ทันนะครับหลวงพ่อเงินผมนะครับ เก่ามากๆครับ อ่ะต่อไปครับเป็น นี่เป็นตะกรุดรุ่นแรกครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนใครชอบรายการนี้เป็นของเก่านะครับลงรักครับเดิมๆเขาเรียกว่าตะกรุดฝาบาทครับสมัยก่อนเนี่ยม้วนด้วยวิชานะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยเก่งจริงๆนะครับทำได้ยังไงครับแม่ น่าจะเป็นสามกษัตริย์หรือเปล่ามีตะกั่วด้วยนะครับ อ่ะ ใครชอบรายการนี้ แปดร้อยบาทครับเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับพี่ ค่อนข้างหายากครับ ต่อไปครับมา เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์หรือเปล่าหลวงพ่อจันทร์บางมอนเนื้อจัดมากครับ รายการนี้ผมขอที่แปดร้อยบาทใครชอบปิดเลยนะครับข้อมูลเนี่ย ไม่ค่อยเป็นนะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่จันทร์วัดบางมอนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใน ที่ผมไลฟ์มาตั้งแต่แรกๆเนี่ย องค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่สองที่สามครับแล้วก็เป็นองค์ที่สวยที่สุดด้วยนะครับ รายการนี้แปดร้อยบาทถือว่าเบามากครับพี่ เป็นรายการที่หกนะครับต่อไปเป็น รายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเป็นพระในยุคทวารวดีครับนี่เป็น เศียรพระเก่าๆครับ ใครชอบพี่รายการนี้สามารถปิดได้เลยนะครับเป็นพระเก่าครับ คราบลานี่ขึ้นทั้งองค์ครับ เป็นเศียรพระ น่าจะเป็นยุคทวารวดีนะครับสีเทพนะครับ เป็นของเก่าเลยครับพี่เนื้อเนี่ยมันมากๆถามว่าเนื้อแก่งขนาดไหน เหมือนอิฐเลยนะพี่ เสียงเนี่ย ลองเคาะดูได้ครับเหมือนอิฐครับพี่ พระลักษณะนี้นะครับเราเช็คดูได้โดยการเทสนะครับ ลองเคาะกับ กระเบื้องดูนะครับ แตกแน่นอนครับพี่ถ้าถ้าเคาะนะ <laughs> เพราะว่าพระเนี่ย เก่าครับมีความเก่าเนี่ยมีรอยบิ่นแล้วนะครับ อันนี้บิ่นเดิมเขานะครับ รายการนี้เป็นเศียรพระ สวยๆเลยครับพี่หายากครับ อ่าหกร้อยบาทแล้วกันน่ารักดีครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับต่อไปเป็นรายการที่แปดครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนองค์นี้สวยสุดครับ ดูนะครับ สภาพผิวเดิมครับหล่อเดิมๆผิวหิ้งเดิมๆครับยาขัดเดิมยังอยู่ครับ นี่คือหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับพี่ ใครชอบหลวงพ่อทบครับ ตอนนี้หลวงพ่อทบเนี่ยหลายรายการพอสมควรครับ เป็นพระน่ารักมากครับเก่ามากครับ องค์นี้ห้าร้อยบาทครับใครชอบปิดเลยนะครับพี่หลวงพ่อทบผิวเดิมครับ วัดชนแดนครับพี่ ต่อไปครับเป็นสมเด็จอ่าพี่ดูสมเด็จบ้างนี่เป็น พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับค่อนข้างหายากไม่ค่อยเจอนะครับพบเจอน้อยมากครับ สวยๆนะครับไม่สวยนะมีเยอะนะครับแต่สวยๆแบบนี้นะหายากครับพี่องค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่วนตัวนี่ผมชอบเลยนะครับ นี่ครับมวลสารเป๊ะเลยครับแล้วก็หนอนด้นปูไต่หนอนด้นเป็นยังไงครับหนอนด้นก็เนี่ยครับพี่ดูครับ ด้นด้นซ้ายด้นขวาแทงออกซ้ายออกขวานะเป็นหนอนด้นส่วนปูไต่จะเป็นคลื่นๆครับ ดูครับเนี่ยเป็นปูปูไต่นะแบบนี้ครับคลื่นๆลงมา เป็นของเก่าครับจะเป็นเฉพาะพระเก่าด้วยนะครับถ้าเป็นพระใหม่เนี่ย ไม่ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับพระใหม่จะเป็นฟองเต้าหู้นะครับ รายการนี้ เจ็ดร้อยบาทครับเป็นรายการที่ เก้าครับต่อไปเป็นรายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นแซยิดนะครับนี่เป็น หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับสภาพใช้เนื้อเก่าจัดครับพี่ ผิวเดิมครับ สภาพใช้นะครับมีร่องรอยการใช้ แล้วก็ อย่างนี้ก็เรียกว่าคราบคราบสบู่นะครับเขียวๆแบบนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ยสบู่ตานกแก้วแน่นอนครับพี่ คนชอบใช้นะครับตานกแก้วเนี่ยกัดดีนะครับ สมัยนี้ก็หลากหลายครับพี่ยังยังมีอยู่นะครับสบู่นกแก้วเนี่ยยังมีอยู่ครับ รายการนี้เป็นหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ องค์นี้ สวยมากๆครับหกร้อยบาทแล้วกัน ใครชอบปิดเลยนะเป็นรายการที่สิบครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับพี่สิบเอ็ดเป็นซุ้มกอเก่าๆครับ อ่าพี่ดูนะครับนี่คือพระซุ้มกอ เนื้อเก่าๆครับ ผิวเดิมๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดเปิดมาพบเจอช่องผมเนี่ยถือว่า พี่เจอของดีแล้วครับ มีโอกาสพบเจอแล้วก็สามารถปิดได้เลยครับพี่ โอกาสมาถึงนะพี่วันนี้นะครับพบเจอแล้วครับซุ้มกอสวยๆแบบนี้ เจ็ดร้อยบาทครับใครชอบปิดเลยนะครับ นี่เป็นซุ้มกอ เป็นกุวัดมหาธาตุนะครับ สองสีด้วยเขาเรียกว่าทูโทนนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ อ่าเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี ไม่ทันหลายท่านครับ วันนี้ผมมาแก้ตัวนะครับหลายองค์เลยนะครับ เก่าๆครับเป็นพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เป็นห้าชายครับห้าชายเนี่ยเรียกว่าห้าชายจมูกใหญ่ ห้าชายเนี่ยจะเป็นพระองค์ค่อนข้างโตนะครับดูนะครับถ้าเราเทียบกับพิมพ์นิยมเนี่ย โตกว่าพิมพ์นิยมนะครับเครื่องเลยนะครับ ห้าชายเนี่ยต้องใหญ่กว่าเขาหมดนะครับพี่สามชายเนี่ยต้องเล็กนะครับอ่า ดูนะครับ มีพระเทียบนะครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมครับพี่ จะดูนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ องค์นี้ หกร้อยบาทใครชอบปิดเลยนะครับพี่เป็นพระเก่านะครับ คนเก็บพระเนี่ยบอกเลยว่าไม่เก็บองค์เดียวแน่นอนครับหลวงพ่อเงินเนี่ยบางคนเนี่ยมีเป็นหมื่นองค์นะพี่อันนี้เรื่องจริงนะครับนี่เป็นพระอยุธยาครับพี่ บางคนมีเป็น อ่าเป็นหมื่นเป็นกระสอบครับชอบชอบมากๆครับสมเด็จเนี่ยบางคนมีเป็นหีบๆนะครับ อันนี้เรื่องจริงครับ อันนี้พระอยุธยานะพี่ใครชอบเก่าๆอยุธยาแบบนี้ครับก็ เป็นยุคอู่ทองนะครับราชวงศ์อู่ทอง ถือว่าเป็นยุคต้นเลยนะครับรายการนี้ สภาพนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทแล้วกันน่ารักดีครับ พระเนี่ยอยู่ที่เนื้อด้วยนะพี่ถ้าแบบเป็นเนื้อ ชินเงินเนี่ยราคาก็ไปอีกราคาหนึ่งพี่ถ้าเป็นตะกั่วนะครับก็อีกราคาหนึ่งสนิมแดงไปนี่อีกราคาหนึ่งครับ ชินเขียวเนี่ยถือว่าเบาที่สุดนะครับราคาของพระนะครับ ต่อให้อายุมากแค่ไหนก็ชินเขียวราคาไม่ค่อยไปนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับค่านิยมของแต่ละคนนะครับ อ่ะ องค์นี้ปู่สุขเก่ามากพี่องค์นี้ผมขอเก้าร้อยบาทนะใครชอบปิดเลยนะครับนี่คือปู่สุขครับ พยายามซูมให้ใกล้ๆครับพี่เห็นมิติพระนะครับเพราะว่าพระเนี่ย ค่อนข้างคมนะแต่ว่า เนื่องจากมีคราบผิวหิ้งเดิมปกคลุมนะครับ ทำให้ส่องยากนิดนึงครับ เป็นหล่อโบราณครับพี่แหมคมขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เก้าร้อยบาทครับเป็นรายการที่ สิบครับ เท่าไหร่นะ สิบสี่ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับ สิบห้าเป็น พระร่วงองค์นี้เป็นลพบุรีนะพี่ดูนะครับ ศิลปะแบบลพบุรีเก่าๆแบบแบบนี้เลยนะครับใครชอบนะครับ เก่ามากๆนะครับดูครับ พระกุครับจะสมบูรณ์เป็นไปไม่ได้ครับแหม่ ยากครับพี่องค์สมบูรณ์นะครับนี่คือลพบุรีนะครับ เนื้อเดียวกับลพบุรีหูยานครับเป็นสนิมแดงครับพี่ เขาเรียกว่าตะกั่วสนิมแดงนะครับตะกั่วเนี่ยเวลาโดน มีอายุขึ้นมาเนี่ยหกร้อยห้าร้อยปีเนี่ย จากสี อ่าถ้าเป็นในยุคหลวงปู่ภูวัฒล่อเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะพี่ ครับ อายุประมาณเกือบร้อยปีเนี่ยก็สีชมพูแต่ว่าสาเหตุที่เกิดสนิมแดงเนี่ยเนื่องจากเวลาเนี่ย นานครับพี่ จึงเกิดสนิมแดงขึ้นมานะครับองค์นี้ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่พี่ห้าร้อยบาทครับ มีบิ่นข้างๆนิดๆนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมรักจำครับครูพักรักจำนะพี่เนาะ อ่าองค์นี้สวยมากพี่ดูใบหูนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานครับเป็นนิยมบีนะครับดูเป็นมือรองครับ ค่อนข้างน่ารักครับพี่เนื้อนี่เก่าจัดแน่นอนครับ พระชุดนี้ถามว่าทำไมเนื้อเป็นแบบนี้ครับอยู่ในที่เดียวกันครับพี่ เนี่ยพระอยู่ในโซนเดียวกันในที่เดียวกันเนี่ยเนื้อเขาจะเหมือนกันนะครับดูครับบางองค์ก็ไม่เหมือนครับแต่ดู องค์นี้สวยมาก เจ็ดร้อยบาทใครชอบปิดเลยนะครับพี่ เนื้อจัดมากๆครับหลวงพ่อเงินเนี่ย ผมพยายามจะให้นิ่งนิดนึงนะครับ เป็นพิมพ์นิยมบีพิมพ์มือรองครับพี่ใครชอบพระในขนาดองค์น่ารักครับ อ่ะ เป็นรายการที่ เป็นรายการที่สิบหกต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดอ่ะ สิบเจ็ดเป็น อ่ะพี่ดูองค์นี้นะครับหลวงพ่อเงินผมจะเน้นนิดนึงครับวันนี้ครับ แต่ว่าพระมีไม่กี่รายการสิบกว่ารายการครับพี่ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมครับ เป็นนิยม เอ นะพี่ดูนะครับ บางองค์จะมีร่องรอยการตะไบ เดี๋ยวผมจะให้รับชมนะครับ อ่ะ บางองค์จะมีร่องรอยการตะไบตรงนี้ครับสาเหตุที่ตะไบเพราะว่ามีเนื้อเกินแบบนี้ครับพี่ บางองค์ก็จะมีร่องรอยการตะไบครับในหลวงพ่อเงินนะครับ บางองค์ก็ ตะไบไม่หมดก็มีครับเขาเรียกว่าเนื้อเกินครับมีทุกองค์นะครับ แปลกนะครับอันนี้เป็นเรื่องแปลกจริงๆสำหรับหลวงพ่อเงินครับ แล้วสวยมากๆครับองค์นี้ครับพระเนื้อจัดครับพิมพ์เป๊ะเลยนะครับ อ่ะองค์นี้ เจ็ดร้อยบาทใครชอบปิดเลยนะครับ พระไม่คมแต่น่ารักครับเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มนต์เสน่ห์แห่งเมืองพิจิตรนะครับจังหวัดพิจิตรเนี่ยโด่งดังมาเนี่ยหลวงพ่อเงินนะครับ ใครไม่รู้จักหลวงพ่อเงินเนี่ยถือว่าแม่ เชยเลยนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยโด่งดังมากครับ ดังไกลทั่วโลกนะครับ อ่า องค์นี้ครับเป็น หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับผมดูเป็นพิมพ์ หนึ่งสองสามสี่ชายหรือเปล่า พิมพ์เหมือนห้าชายสี่ชายนะพี่หนึ่งเรานับชายเนี่ยเขานับตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ชายครับพี่ นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเทียบกับห้าชายเนี่ยขนาดองค์ก็จะเล็กกว่าครับ น่ารักครับพี่ดูนะครับแม่เนื้อมันมากครับ เจ็ดร้อยบาทเท่ากันนะพี่ พระเนี่ยสวยทุกองค์นะบอกก่อนนะครับว่ามีเสน่ห์ทุกองค์และเก่าทุกองค์ครับ แบบนี้ไม่เก่านี่แม่ หาไม่ได้แล้วครับสีออก น้ำตาลไม่ไหม้แบบนี้เขาเรียกว่าน้ำหมากนะครับแล้วก็ปากเนี่ยเขาต้องอมหมากครับหลวงพ่อเงินครับ ใครเคยเห็นผ่านตามาคุ้นๆมาเจอช่องผมปิดเลยนะพี่ ครับเป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับพี่ กี่องค์สิบแปด อ่ะขอสิบเก้าองค์ก็แล้วกัน อ่ะสิบเก้าองค์ อ่ะดูองค์นี้ อ่าพี่ดูนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมบีครับ มาหน้าแบบ อ่ะ หน้ามาแปลกๆครับแต่มันครับ โอ้โหเต็มเนื้อเต็มๆครับพี่โลหะเต็มๆเลยนะครับ อ่ะองค์นี้ หกร้อยบาทใครชอบปิดเลยนะครับขอความแตกต่างนิดนึงครับ เป็นรายการที่สิบเก้าครับพี่ ครับวันนี้ก็หมดเวลาครับพี่ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วผมก็จะไลฟ์ทุกวันครับพี่จะพยายามไม่ขาดเลยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ